คูณนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ มันก็จะมีพจน์นี้ สีแดง กับสีแดง นะครับ ที่สามารถ เอามา จับคู่แล้วก็ นี่ นะครับ กับตัวนี้ มันก็จะได้เป็น นะครับ เครื่องหมายติดลบ หกสิบสองจุดสี่ ปอนด์ ต่อ ลูกบาศก์ฟุต คูณสี่นิ้ว บวกกับ แปดร้อยสี่สิบสี่ จุด แปดเก้าหก ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต คูณ สิบสี่นิ้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว น้ำมันนะครับ ลบห้าสิบหกจุดหนึ่งหก ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต เดี๋ยวรอโหลดนิดนึง คูณกับหกนิ้ว พยายามทำให้เป็นขั้นตอนแบบนี้นะครับ มันจะได้ ง่ายด้วยนะครับ มันจะได้เป็นขั้นตอนนะครับ ก็คูณกันออกมาเลย แนะนำเวลาคูณนะครับ คูณออกมาเป็นพจน์ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรวบ เพราะว่าบางทีเครื่องหมาย เผื่อเราลืมมันก็คือพลาดหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น นะครับ คูณออกมาเป็นพจน์ก่อน นะครับ เราจะได้เช็คได้ด้วยอ๋อเครื่องหมาย เราถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็คูณกันออกมาอ่ะพจน์แรก อ่ะพจน์นี้ได้ติดลบนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดหก หน่วยใส่ไปก่อน ปอนด์ นิ้ว ต่อลูกบาศก์ฟุต แล้วก็บวกกับ พจน์นี้จะเยอะหน่อยนะครับ แปดร้อยสี่สิบสี่จุดแปดเก้าหกคูณสิบสี่ อ่าได้ออกมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบแปดจุดห้าสี่ นะครับ ก็บวก ลืมเปลี่ยนยางลบ บวกนะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน แปดร้อย ยี่สิบแปด จุด ห้า สี่ ปอนด์ นิ้ว ต่อตารางเอ้ยต่อลูกบาศก์ฟุต อ่ะแล้วก็พจน์สุดท้ายลบด้วย สามร้อยสามสิบหก จุด เก้าหก ปอนด์ นิ้ว ต่อ ลูกบาศก์ฟุต อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาเช็คได้อ๋อ เดี๋ยวค่าสุดท้ายแล้ว ไอตัว พี เอ ลบ พี บี เนี่ย นะครับ มันจะออกมาเป็นบวกแน่นอนเพราะว่าถ้าเราดูจากค่านะครับ ค่ามากสุดคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็มันก็จะถูกลบออก นะครับด้วย สองร้อยห้าสิบ อ่ะเลขกลมๆแล้วก็สามร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งนะครับลบออกมันก็ยังเหลือหมื่นกว่าๆอยู่นะครับอ่ะมันก็ทำให้ค่าออกมาเป็นบวกอันนี้คือสาเหตุว่า ทำไมถึงให้หาออกมาเป็นทีละพจน์ก่อนเนาะอ่ะก็จะได้ พี เอ ลบ พี บี เท่ากับ นะครับ หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ปอนด์ นิ้ว ต่อ ลูกบาศก์ฟุต จริงๆนี่ได้คำตอบแล้วแหละ นะครับแต่ว่า มันยังเขียนในหน่วยของความดันปกติไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องแปลงหน่วยอย่าลืมนะแปลงหน่วย อ่าแปลงหน่วย นะแปลงหน่วย โน้ตไว้นะครับ เราจะแปลงจากลูกบาศก์ฟุตให้เป็นลูกบาศก์นิ้ว แล้วมันจะมาตัดกันเองเหลือ ต่อตารางนิ้วอ่าก็คือปอนด์ต่อตารางนิ้วหรือว่า พี เอส ไอ นั่นเองนะครับก็ คิดไม่ออกก็ให้เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นแรกเลยหนึ่งฟุตครับ มีค่าสิบสองนิ้ว นะครับ ถ้าหนึ่งตารางฟุต ก็คือ เอาสิบสองนิ้วมายกกำลังสองได้เลยนะครับ ขอเขียนใหม่ที่ไม่พอตารางนี้ขอเขียนข้างล่างตรงนี้แล้วกัน แล้วก็หนึ่งลูกบาศก์ฟุตครับกับสิบสองนิ้วทั้งหมดยกกำลังสามต้องวงเล็บครอบนะครับ ถ้าจะเขียนถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าเขียนสิบสองนิ้วแล้วยกกำลังสามเนี่ย หมายถึงว่าสิบสองลูกบาศก์นิ้วแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครอบวงเล็บครอบแล้วยกกำลังสามก็คือเอาสิบสองมายกกำลังสามได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะครับลูกบาศก์นิ้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแปลงค่าตรงนี้ได้ละจากตรงนี้นะนะครับเราก็เอาค่าตรงนี้มาแทนค่าคูณด้วยนะครับหนึ่งพันอันนี้เป็นเศษส่วนนะนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดลูกบาศก์นิ้วครับหารด้วยหนึ่งลูกบาศก์ฟุตไอตัวลูกบาศก์ฟุตมันก็จะตัดเองของมันอยู่แล้วนิ้วบนกับล่างตัดเหลือกำลังสองก็คำนวณออกมาครับ P A ลบ P B เท่ากับนะครับก็เอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ตั้งนะครับหารด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ออกมาได้ หกจุดห้าศูนย์หก หน่วยปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือนับ หกจุดห้าศูนย์หก P S I อาจจะ P S I A หรือ I G ก็แล้วแต่นะก็คือบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นความดันเกจหรือว่าความดัน absolute ตอบครับ อ่ะ ข้อนี้ก็หาถึงประมาณนี้นะครับ หรือมันก็จะประยุกต์ใช้ได้อาจจะ ให้ความสัมพันธ์ พี เอ ลบ พี บี มานะครับ มันรู้ความดันแล้วก็เอาตัว S ออกตัวหนึ่ง หรือว่าเอาค่าแกมมาออกค่าหนึ่ง ก็สามารถหาค่าได้นะครับ จากตรงนี้เนาะอ่าก็เรื่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเรื่องมานอมิเตอร์นะครับผม